สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเน้นเพชรยนต์นะครับวันนี้มาอัปเดตคลังรถครอบครัวนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อนใครนะครับกับผมเน้นเพชรยนต์เลยนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ Legender เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งนะครับที่ติดท็อป 10 ของเพชรยนต์นะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับตอนนี้เราเติมมาอีก10คันนะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ Legender นะครับปี 2020 และ 2021 นะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับตอนนี้รถประจำการอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่นะครับซอยเสรีไทยแยก1มีนบุรีนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัวสวยๆนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับกับผมเนทเพชรยนต์เลยนะครับนอกจาก เก๋งกระบะแล้วก็ยังมีรถครอบครัวนะครับสวยๆนะครับรอท่านผู้ชมอยู่นะครับต้องบอกว่า Legender เรามาล็อตนี้ราคานี้ต้องบอกว่า 1,040,000 เอ้ย1,490,000 บาทนะครับสำหรับตัว Legender ล็อตล่าสุดที่เข้ามากับบริษัทเพชรยนต์นะครับ มีทั้งรถที่เป็นรถตัวจอดโชว์นะครับ demo นะครับแล้วก็เป็นรถตัวที่เป็น test drive นะครับ ตัว demo ไมล์ก็เริ่มต้นอยู่ที่200นะครับถ้าเป็นตัว test drive ก็ไมล์อยู่ที่ 1,600 กิโลนะครับราคาประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับอยู่ประมาณแสนถึง200,000 บาทนะครับแล้วไม่ต้องรอรถด้วยนะที่บริษัทเพชรยนต์เรามีรถให้เลยนะครับใครกำเงินสดมาซื้อปุ๊บได้รถกลับไปขับเลยนะครับไม่ต้องรอ แบบเดือน2เดือนนะครับเหมือนป้ายแดงนะครับถ้า Legender ไม่ไหวก็มาดูตัวนี้นะครับปี 2016 2.4V นะครับราคาเริ่มต้น 869,000 บาทนะครับกับ Toyota Fortuner นะครับ 2.4V เรามีเป็นดงนะครับแต่วันนี้ผม จริงๆใจผมอยากมาถ่าย Legender ให้ชมนะครับเพราะว่ารถมีเยอะมากนะครับจากท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับตอนนี้ยังเหลืออีกประมาณ3คันที่ยังไม่ได้ล้างนะตอนนี้คันตรงนี้ล้างเสร็จหมดแล้วนะครับ เป็นรถตัว demo รถตัว demo ก็คือรถตัวที่จอดโชว์นะครับถ้าเป็นรถ test drive ก็คือรถที่ทดลองขับนะครับตัวรถทุกคันไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ และที่สำคัญคือ warranty ศูนย์นะครับ5ปี 150,000 กิโลนะครับท่านซื้อรถกับเราไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ประหยัดเม็ดเงินของท่านไปแสนสองแสนนะครับได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะครับสภาพสวยนะครับซื้อไปตอนนี้คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังลังเลนะครับกับตัว Legender นะครับรีบๆเลยนะครับติดต่อมาที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับกับผมเนทเพชรยนต์นะครับ หรือว่าถ้าใครอยู่ใกล้ก็สะดวกเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับตั้งอยู่ เสรีไทยนะครับ68 แยก 1 มีนบุรี นะครับต้องบอกว่าเรามีรถเยอะมากจริงๆนะครับตัว Legender นะครับมีสวยๆเลยราคาเริ่มต้น 1,040,000 เอ้ย1,40,000 อีกแล้ว 1,490,000 บาทนะครับ 1,490,000 บาทเลขไมล์ 1,600 นะครับถึง 800 กิโลนะครับ แท้ๆเลยฟังไม่ผิดนะครับ กับตัว Legender ของเรานะครับ มีทั้ง 2.4 และ 2.8 นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่เริ่มต้นคือ 1,490,000 บาทนะครับ ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ 1699 1599 1799 นะครับ ที่เราขาย 1490 นะครับ warranty ศูนย์ 5 ปีนะครับ150,000นะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มจัดๆนะครับ กับ Toyota Fortuner Legender นะครับ ยังไงก็ต้องฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจรถรุ่นไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ต้องบอกว่ารถสวยทุกคันนะครับ เนียนกริบนะครับ บอกเลย ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังเลือกรถมือสองอยู่นะครับ ก็ให้นึกถึงผมเลยเนสเพชรยนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ